Action
ได้แก่ คุณ อุ้มครับผม ยินดีนะครับโอ้โหจับมือท่านประธานเลย ครับเกียรติบัตรพร้อมด้วยรางวัลชนะเลิศยินดีนะครับ โอ้ ที่มี และก็เป็นอันดับ2นะครับเป็นคุณแบงค์นะครับ รับเกียรติบัตรพร้อมด้วยรางวัลครับ
มีการหวงกันนิดเล็กน้อยนะครับ
ทีนี้จะเหลืออีกหนึ่งเกียรติบัตรนะครับเป็น รางวัลผู้ที่โชคดีในการได้เล่นปั๊มติด S17 นะครับ ขอเชิญคุณอุ้มครับมารับรางวัล
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
รับแล้ว เดี๋ยวนะครับ
เอาใหม่ดิ
เรามาอ่านเกียรติบัตรกันเล็กน้อยนะครับ เป็นผู้โชคดีได้ผ่านการเล่นปั๊มติด S17 โดยไม่ติด F ขอแก้ครับไม่ผ่านครับ
มีหลบด้วยมันต้องซี มีหลบด้วย
โอเคครับก็เป็นนั้นว่าจบรายการ PIUKK OTL Challenge ครั้งที่2นี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ